เพลงที่จะมาถามในข้อนี้ครับคือเพลงนี้ครับกาโอโนกกาว่าเอ,าเอย๋ยไขไว้ให้แม่กาฟักแม่กาก็ลงรักนึกว่าลูกในอุทอนคำถ,ถามครับถามว่าลูกในอุทอนเนี่ยอุทอนแปลว่าอะไรระหว่างท้องหรืออกครับ15้าวินาทีจับ,จบเวลา ท้องนะหนึ่งสองสามสี่องหนึ่งเกิดเลาแล้ครับสองสามท้องทำไมถึงเลือกท้องครับอุทรผมคิดว่าน่าจะแปลว่าท้องครับเออคิดว่าอุทรแปลว่าท้องลูกต้องอยู่ในท้องลูกต้องอยู่ในท้องลูกต้องอยู่ในท้องูกไม่ได้ลูกเด็กก็เนี่ยเอาเอาลูกมาอุ้มลูกไม่อยู่ในอกา อ๋อ,อกานกกาเห่านี่อุ้มลูกไม่ได้อ๋อแต่อยู่ในท้องแต่มันออกลูกเป็นไข่นะเออ,เอ,องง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 ทีมกอไก่แล้วครับถ้าทีมกอไก่ตอบจะตอบว่าอุทรแปลว่าท้องหรืออกครับท,<ะ>ท้องครับท้องครับท้องทำไมล่ะครับเดาครับเดาเอาอเยี่ยมมากชัดเจนตรงเป๊ะเลยกองเชียร์แล้วครับกองเชียร์คิดว่าอุทรแปลว่าท้องหรืออกครับอท้องเหมือนกันเลย ข้อนี้ตอบมาแล้วว่าอุทธรแปลว่าทองคำคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ดและข้อนี้เป็นคำตอบที่เด็ดนะครับ